มารยาทกับเพื่อนบ้าน
นำเสนอโดย นายซะบาน เจเตะ ครูโรงเรียนพัฒนาอิสลาม ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าฮาซัน เขาเป็นเด็กขยัน และมักจะช่วยเหลือทุกคนในหมู่บ้าน แต่ถึงแม้ฮาซันจะเป็นเด็กที่มีนิสัยดี แต่เขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจถึงมารยาทในการปฏิบัติต่อเพื่อนๆ สักเท่าไหร่ อีกหนึ่งเด็กในหมู่บ้านชื่อว่า อิดมาแอ เขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยโดดเด่นในการเรียนหรือกีฬา แต่เขาก็เป็นเด็กที่สุภาพและเข้าใจเรื่องมารยาทดีมากๆ ทุกครั้งที่เขาไปที่บ้านของเพื่อน เขาจะเคาะประตูและทักทายอย่างสุภาพเสมอ เขารู้ว่ามารยาทที่ดีคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกเคารพและรักกัน วันหนึ่ง หลังจากที่เรียนเสร็จ ฮาซันก็ไปหาอิดมาแอที่บ้าน โดยไม่ได้เคาะประตูหรือทักทายอะไรเลย เขาเปิดประตูเข้าไปแล้วตรงไปหาห้องนั่งเล่นทันที โดยไม่ทันเห็นว่าผู้ใหญ่ในบ้านกำลังนั่งคุยกันอยู่ อิดมาแอเห็นการกระทำของฮาซันก็รู้สึกแปลกใจ เขาจึงพูดขึ้นว่าฮาซัน ทำไมวันนี้ถึงไม่เคาะประตูหรือทักทายก่อนเข้ามา ฮาซันตอบไปว่า เอ้า ก็เราเป็นเพื่อนกัน ทำไมต้องยุ่งยากขนาดนั้นล่ะ อิดมาแอยิ้มและพูดอย่างสุภาพว่า เพื่อนก็ต้องมีมารยาทนะฮาซัน การเคาะประตูและทักทายก่อนเข้าบ้านเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อเจ้าของบ้าน และการให้ความสำคัญกับเวลาของคนอื่น เราไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ในบ้านกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเราเข้าไปโดยไม่ทักทาย อาจทำให้พวกเขารู้สึกไม่ดีได้ ฮาซันฟังแล้วรู้สึกตกใจ เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่เมื่อได้ฟังอิดมาแอพูด เขาก็เริ่มเข้าใจ ขอโทษนะอิดมาแอ ฮาซันพูดพร้อมยิ้ม จากนี้ไปฉันจะพยายามทำมารยาทที่ดีขึ้นทุกครั้งที่มาเยี่ยมบ้านของเพื่อนๆ ตั้งแต่นั้นมา ฮาซันก็เริ่มเคาะประตูและทักทายเพื่อนๆ และผู้ใหญ่ในบ้านเสมอๆ ไม่ว่าจะไปที่บ้านใครก็ตาม เพื่อนๆ ในหมู่บ้านก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา และยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับฮาซันมากขึ้น ข้อคิดจากเรื่องนี้ มารยาทที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่เพื่อนและผู้คนรอบตัว แม้ว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับเพื่อนมาก แต่การให้ความเคารพและปฏิบัติตามมารยาทที่ดี จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกสบายใจและมีความสุขในการอยู่ร่วมกัน